ไข่ เอาละโชว์ละ เนี่ยเล่นไฟแล้วครับ ครับอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะด้านข้างจอดรถตรงลานจอดรถด้านข้างหลังตึกได้เลย มีข้าวผัดด้วย ปูผัดโชว์นี้ด้วยเนี่ย ข้าวผัดปู40 บาท แอบดูอันนิดนึง ขอโทษครับ ขออนุญาตนะ แอบดูคนนิดนึงครับผมเนี่ยข้าวผัดปู ใส่เนย ไข่ พอดีจังหวะมาพอดีก็ต้องผัดพอดี เขียนที่ร้านข้าวผัดปู40นะฮะก็ตักข้าวมามี ทำน้ำซอสไปแล้วนะใส่พริกไทยหน่อยนึง นะฮะ รอให้ไข่เริ่มแข็งนะไข่เริ่มเซ็ตตัว ก็ใช้กดนะเขาจะไม่ใช่เคาะนะถ้าเคาะด้านล่างด้านคว่ำลงมันจะข้าวมันจะแตกครับผมอย่างนี้มันจะบี้ใช้บี้เอา เนี่ยเอาละโชว์ละ เนี่ยเล่นไฟแล้วครับ น้ำตาลนิดนึง ผงปรุงรส ใส่ปูครับเนื้อปู ทีมงานก็เตรียม เครื่องนะ ใส่ผักเรียบร้อยเสร็จ นะครับ กลิ่นหอมมากเลยหอมกระทะเลยครับ เรียบร้อยเสร็จ ว่องไวมาก ลองใส่ปูอีกรอบนึงฮะเขาใส่ปูไปแล้วรอบนึงใส่ปูโปะหน้านิดนึง โอเคเรียบร้อยครับ โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ แต่นี่มาแค่ยังไม่5 โมง4 โมงกว่า เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับ ครับข้าวผัดปู40 บาทครับผม